สวัสดีค่ะทุกคนโบ Jewel Girl ค่ะ โบปวริศาคุปพงศ์นะคะ ตอนนี้เป็น trainee อยู่ในวง Jewel Girl วงเราอ่านชื่อว่า Jewel Girl นะคะทุกคน Jewel Girl นะคะ ถ้าทุกคนได้เห็นไปแล้วก็คือโบจะมีอัญมณีประจำตัวก็คือ Fire Opal แล้วก็มีสีประจำตัวที่มาจากอัญมณีนั่นเองนะคะ ก็คือสีเหลือง ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมาก ถ้าทุกคนได้รู้จักโบ เท่าที่โบรู้จักตัวเองก็คือโบเป็นคนพูดเก่งกินเก่ง อยู่ง่ายค่ะ ถ้ามีของกินอร่อยๆ แล้วก็มีแอร์เย็นๆให้นะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยได้รู้จักเราเท่าไหร่นะ แต่ว่าอยาก spoil นิดนึงก็คือตอนนี้พวกเรากำลังซุ่มซ้อมทำเพลงแล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นกันอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ไปโชว์ให้ทุกคนได้ดูเลย เพราะว่าติดโควิดใช่ไหม เราก็เลยต้องรอเวลาไปเจอกันนะคะ แล้วถ้าใครอยากติดตามพวกเรานะ ก็คือมีเพจ Facebook ของแต่ละคน อย่างของโบโบก็จะมีเพจ Facebook นะคะ ก็คือชื่อว่า Bojuogo แล้วก็มี IG นะคะ ชื่อว่า @bo.juogo ถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ งั้นไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
ไม่ใช่ไม่รักทั้งหัวใจ มีเพียงเธอนั้นไม่มีใคร ที่ทำตัวร้ายๆไป I am so